สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาพบกับผมครับ บ่าวปืนดำ ทางช่องนาป่ง channel ครับผม มื้อนี้ครับ บ่าวปืนดำครับ สิพาพี่พาน้องมาลงหนองครับ ตึกแห สาวต่อยลงไปก่อนละครับ โอ้ย เอาคือเก็บไว้เถอะ
มันเก็บแล้ว ยกขึ้นไปซื่อ
สาวต่อยว่ามีปลาข่อใหญ่อยู่ในแหอยู่เดี๋ยวนี้ หนองสาหนองเก่านี่ครับ บรรยากาศแดดร่มๆจังหน่อยครับ เดี๋ยวบ่าวปืนดำสิลงก่อนครับ
มีกลีละมี
ตุ๊กตาแล้วมากินเลย <laughs> วันไหนอยู่ สงสัยแล้วจำสองคำมา
มิ้น
พี่น้อง ได้แต้มหนึ่งครับ ปลาข่อครับ
กำหัวสุดหางเว้ย เอ้า มันสิลงหนองดอกเว้ย ได้สองตัว ได้อีกแล้วบ่
พักไว้ก่อนติ เอา
เออ
โอ้ พี่น้อง ขนาดเลย แตก มันแตก โอ้
มิดจีรี โอเค
โอ้ พี่น้อง ได้อีกแต้มหนึ่งครับผม
โอ้ย มันได้หลายข่อแล้วตัวนี้
มาพี่น้อง มากินจี่ปลานำบ่าวปืนดำครับ
พริกนะตัว
จี่อบเผาแล้วครับ มานะครับเด้อ จี่ปลาข่อใหญ่ โอ้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย สุกแล้วนะคือนี่ ผักกับผักแกล้มพี่น้อง ติ้วครับผม หัวบักบัว พริกครับผม จ้ำปลาแดกตอนครับ ปิ้งปลาข่อใหญ่พี่น้อง มาแซ่บๆนะครับเด้อ บ่าวปืนดำครับ
บ่เจิดมาใส่บุญ
จ้ำปลาแดกก่อนพี่น้อง
กิน กิน กิน
เอาถอกหมดเรียบร้อยรวบบัน
แซ่บขนาดเลย กินข้าวน้องนะครับ ฝากไว้เป็นส่ำนี้นะครับเนาะ เอาไว้พ้อๆกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
มากินให้เม่น
หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆนะครับเด้อ ไปครับ เอาไว้พ้อๆกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ